ยืนกำหนดก่อน
ครับ
แผ่เมตตาก่อน
โอ้ลืมแผ่เมตตาตอนยืน อ๋อ
อยู่ทิศ หรือเดินนั่นสงบเลย เดินไปเดินมาก็ ถ้ามันจะฟุ้งซ่านเราก็ยืนก่อน
อ๋อ
กำหนดจิตดูก่อน ถ้ามันไล่แรงเราก็แผ่เมตตา ถ้ามันห้ามมันอยู่ ก็แผ่เมตตา จิตเหนือที่ใต้เยอะเยอะโต
สี่ทิศ
ก็เดินต่อไป กำหนดตั้งแต่ทางคนไม่หลับ ง่วงนั่งว่าไม่ได้
อืมครับ
เสียงอะไรก็ตามเราต้องสนใจเดินอย่างเดียวแต่มีสติ ถึงใจถึงไปจงกรมก็หยุด
หยุดยืนหมุนยืน ครับ
มันกลับจะโลก
ครับ
ก็ยังไม่หลับ ถ้ามันหลับมันจะเดินไกลจนคุทางกรม
อ๋อ
มันเคยมี มันหลับในนะ มันหลับใน พอได้กำหนดไปจิตไปพวัง หลับใน เดินไปเลย
เลยวัด
ไม่รู้จักจิต
อ๋อ
พอจิตมันนั่นก็เป็น รู้จัก ถ้าว่า มันเดินไกลทางกรมไปแล้ว
อ๋อ
แต่มันก็มี
เดินอยู่บนบ้านก็ได้23 ก้าว สุดทาง
แทนก็นั้นคนนี้
ประมาณนี้แหละครับสุดทางก็ประมาณ
อาต มาแค่ได้ก็เดินนะแค่ได้ก็เดิน
อ๋อ
อยู่ที่เนี่ย
อยู่ในกุฏิ
ถ้าฝนตกมากก็เดินนี่แหละหนีไปนู่นเดินไปเดินมา ก็พอแล้ว ไม่ต้องยาวหรอก เดินไม่รู้ มีสติ เป็นยอดเลย อยู่ทางรถไฟกัน ตู้รถไฟหนึ่งเดินได้
อ๋อหนึ่งตู้รถไฟ
เวลามาจากเชียงใหม่มาอีสานนี่
อ๋อครับ
ตู้ไหนว่างก็เดินของมัน ถ้าไม่มีที่เดินเดินได้เนี่ย พุทธนี่นะ
ครับ
แค่ก็เดิน ถ้าว่างครับคนไม่มีแล้ว เราก็ลงมาเดินล่าง เดินแล้วก็ดัดเส้นด้วยสีมัน
ดัดร่างกายนะ
กายภาพนะ
อ๋อครับ
ทำร่างกาย ทำให้แน่ตะกอน เลื่อนลงก็เดิน นั่งได้นาน
ขณะดัดก็เราก็มีสติ
นั่งภาวนาได้นาน มันไม่หลับ ถ้ามันจะหลับแล้วก็ เอา น้ำมา
ลูบศีรษะ
ประคบ ท้ายทอย
ครับ
มันเย็นแล้วก็ไม่หลับ มันไม่หลับได้ ถ้าปัญหาลงมาเดินจงกรม
คือต้องมีสัจจะด้วย
เดินจงกรมอยู่นะ มันฝากฝึกเอาเนอะ แล้วจะมาว่าแค่ในหน้าน่ะ ก็ฝึกได้ก็ขี่ได้
ครับ
ถ้าฝึกไม่ได้ก็พา แข่งสนามเลย